แล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลไทยนะคะ ก็ถ้าเกิดมีการบริหารจัดการที่ดีกว่านี้ ประชาชนจะไม่ลำบากขนาดนี้นะคะ บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลนะคะ จะไม่เหนื่อยแล้วก็แบกงานแล้วก็โหมงานหนักกันถึงขนาดนี้เช่นเดียวกันนะคะ บางที่บางสาขาในการรักษาคนผู้ป่วยอะค่ะ ก็ต้องปิดงดไปก่อน
จริงๆแล้วในโรงพยาบาลอ่ะไม่ได้มีแค่คนที่ป่วยแค่โรคโควิดอะค่ะยังมีคนในหลายๆคนที่ป่วยเป็นโรคอื่นๆที่ก็เร่งด่วนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาต้องได้รับการรักษาที่ช้าลงเพราะว่าการที่ต้องมาคัดกรองโควิดกันก่อนที่จะเข้าแอดมิดหรือว่าการที่มีคนไข้โควิดที่ ต้องใช้แบบว่าเครื่องช่วยหายใจซึ่งมันก็สำคัญเหมือนกันนะคะคือชีวิตทุกคนเนี่ยมันสำคัญนะคะแต่ว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าสามารถจัดการสถานการณ์โควิดได้ดีกว่านี้ค่ะน่าจะช่วยให้แบบว่าชีวิตของคนอื่นๆที่ทุกๆคนที่สำคัญอ่ะมันรอดได้มากกว่านี้อะค่ะ
ถ้าเอาง่ายๆว่าถ้าเขาเห็นความสำคัญของของประชาชนไทยทุกคนเท่ากัน แล้วก็เป็นคนเหมือนกันกับเขาอะค่ะ เขาจะจัดการและบริหารหรือปัญหาเนี้ยได้ดีกว่านี้ แล้วเราก็คงไม่มีโควิดที่มันระบาดหนักเท่านี้ค่ะอ๋อณตอนนี้เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจในเอ่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนนะคะว่า
ค่ะ
สู้ก็ป้องตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน อย่างเช่นสวมแมสนะคะล้างมือค่ะก็งดออกไปข้างนอกแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องป้องกันตัวเอง
อยากให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะที่ต้องประสบปัญหาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะจากโควิดจากการงานการเงินนะคะหรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ต้องโหมงานหนักนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะไม่ว่ายังไงเนี่ยเราก็จะผ่านกับวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ